A retired life ชีวิตวัยเกษียณ ลุงจรเจ็ดสิบแปด สุภาลักษณ์หกสิบเก้าค่ะ นี่คือเหตุการณ์ของเช้าวันนี้เองค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ สุภลักษณ์จะพาทุกท่านไปขนุนนะคะ นี่ค่ะ มีอยู่หลายลูก ห้อยระโยงระยาง แล้วลูกนี้ก็พร้อมที่จะตัดแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้สุภาลักษณ์กำลังจะมาตัดขนุนค่ะ สุกแล้วค่ะ
นี่ค่ะขนุนมีอยู่สามต้นที่หลังบ้านค่ะ ต้นนี้ก็อร่อย นั่นค่ะดำเนินการตัดชอบลงมาแล้วนะคะเหลืองสวยค่ะ ปีนี้ขนุนได้น้ำดีค่ะ ปกติแล้วถ้าฝนตกเยอะๆนี่กลัวมันจะแฉะข้างในค่ะ ก็คงจะปอกแล้วก็จะแบ่งปันให้กับลุงเหลิมไปให้ภรรยาของแกด้วยค่ะ นี่ค่ะขนุน jackfruit at the backyard ขนุนต้นหลังบ้านค่ะ ก็เอามาเก็บไว้ที่หลังบ้านก่อนค่ะยังไม่ปอกค่ะวันนี้ยังไม่สะดวกค่ะ If you like, please subscribe to our channel. Really appreciate.
ค่ะแนะนำดีมาก
นี่คือเหตุการณ์ของเมื่อวานค่ะ สุภลักษณ์เอาเอกสารไปส่งที่ไปรษณีย์ค่ะ at the post office in Sankampheang. We send this document to Melbourne office to our bank. ฮะ What is is นั่นค่ะ คือบันทึกเสียงเราก็เอาบันทึกใส่ลงไปในนั้นค่ะ แล้วส่งไปให้ทางนู้นเขาได้รับฟังค่ะว่ามีอะไรเกิดขึ้น It was happened about four weeks before about our bank account. Thank you for watching. Bye bye.